สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะมิวจะมาแต่งหน้าในลุคนะคะ สีโทนส้มอิฐนะคะ ก็จะใช้เป็นลิปสติกนะแท่งเดียวนั่นเองนะทุกคนคนเอามาทาตาแก้มปากให้ดูเลยนะคะ ว่าทั้งลุคถ้าแต่งออกมาด้วยสีลิปสีเดียวเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ใช้แบบส่วนประกอบอะไรยังไงบ้างนั้นนะคะยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ บอกก่อนนะคะว่าอันนี้คือลงรองพื้นมาแล้วนั่นเองนะคะ มันก็เลยน่าดูเรียบเนียนนิดนึงนะคะ ก็คือจะใช้เป็นของ L'Oreal นั่นเองนะคะ ทุกคนกับ Nami Makeup นะคะ Pro Studio Full Coverage Full Cover Filter Foundation นั่นเองนะคะสาเหตุที่เอามาผสมกันก็เพราะว่าสีเขามีความว่าอันนี้ขาวกว่า อันนี้คือเข้มกว่านิดนึงเอามารวมกันก็จะได้เป็นสีประมาณนี้เลยทุกคนนะคะ ดีงามมากนะคะ แล้วก็ปกปิดดี แล้วก็ matte ดีงามมากเลยนั่นเองนะคะ คือถ้าใครหน้าแห้งไม่ต้องทาแป้งฝุ่นเลยก็ได้อันนี้คือขนาดมิวหน้ามันใช่ไหมก็ไม่ต้องทาแป้งฝุ่นเลยก็ได้นะ แต่ว่าเราจะมาลงแก้มเนื้อครีมกันก่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งการลงแก้มเนื้อครีมที่มิวเคยลงไปก็จะใช้เป็นลิปต่างๆใช่ไหมซึ่งวันนี้มิวจะมาพูดถึงลิปตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหม่ที่พี่เพิ่งได้มา แต่ว่าเขามีมานานแล้วเนี่ยทุกคนแต่ว่าออกสีใหม่ไงเพิ่งมิวเพิ่งได้สีนี้มาก็เลยเอามาแต่งหน้าให้ทุกคนได้ดูนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นของ Maybelline Super Stay Matte Ink นั่นเองนะทุกคนแต่ว่าเป็นรุ่น Free Fire นะคะเออถ้าใครชอบเล่นเกม Free Fire ต่างๆทุกคนจะต้องรู้จักตัวละครตัวนี้แน่นอนนะคะ เขาก็มีอยู่ในแท่งของ Maybelline แล้วนั่นเองนะคะ น้องจะเป็นเสื้อสีแขนยาวสีเหลืองอะไรเงี้ยชุดเหลืองมาเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็แต่งตามน้องนะแต่ว่าไม่ได้มีแบบชุดแบบน้องก็เลยเอาเป็นสีเหลืองก็แล้วกันนะคะทุกคนอ่ะสีนี้นะจะเป็นเบอร์หนึ่งสามห้านั่นเองนะคะทุกคนจำไว้นะหนึ่งสามห้า นะคะส่วนส้มอิฐนั่นเองก็คือสีส้มผสมกับสีน้ำตาลมิวก็เลยคิดว่าอ่ะน่าจะแต่งกับลุคหลายๆลุคได้แล้วก็เข้ากับทุกสีผิวนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวจะทาเนื้อให้ดูนะเขาก็จะเป็นคล้ายๆเนื้อแบบ original เลยนะทุกคนเพราะว่าสีเขามีความชัดอยู่แล้ว แล้วก็เนื้อจะ matte นะคะ แล้วก็ติดทนไม่ติดแมสอะไรอย่างนี้ด้วยนะ นี่คือมิวยังไม่มีสีนี้ไงก็เลยเลือกสีนี้มานั่นเองนะคะ แล้วสีมีความชัดมากเห็นไหมดูดิทาแก้มก็ต้องทาระวังระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนแต่กี้จากสีเข้มๆใช่ไหมพอเกลี่ยปุ๊บนี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ติดทนดีเลยทีเดียวนะทุกคนจากที่มีแบบใช้มานั่นเองนะนี่จะหยดที่หลังมือก่อนแล้วกันเนาะใช้มาหยดหนึ่งก่อนนะแล้วก็ค่อยๆแตะ นะแล้วก็เกลี่ยไปเลยนะคะ สีโทนส้มอิฐนะทุกคนมันจะได้สีแก้มเป็นสีแบบนิดนึงนะแต่ว่าเนี้ยก็เกลี่ย ค่อนข้างแห้งไวนะคะ ต้องรีบเกลี่ยนิดนึงก็เลยแบบว่าจึกๆแล้วคือเกลี่ยเลยนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ใช้นิ้วมือไปเลยนะสำหรับมิวกลิ่นเขาหอมมากๆทุกคนชอบมันกลิ่นหอมเนี่ยเหมือนเป็นคาราเมลอะ วานิลาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนกลิ่นเป็นขนมขนมนิดนึง จะมีความแก้มขึ้นมาแบบนี้นะคะเริ่มตรงคางนิดนึง คือแตะปุ๊บแล้วก็คือต้องเกลี่ยเลยนะคะไม่งั้นจะแบบ เป็นคราบนะคะ ต่อไปนะก็จะมาทาที่ตากันนะคะ ทุกคนอย่างที่บอกว่าค่อยๆทำทีละข้างเนาะเราก็จะเอามาแตะที่หลังมือเช่นเคยนะคะ เพราะว่าถ้าแตะไปเลยมันก็จะเยอะไปแล้วก็กะปริมาณได้ไม่ถูกนั่นเองนะคะทุกคนเริ่มกันที่ข้างนี้ก่อนแล้วกันเนาะแตะมานิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ แตะนี้ไปทุกคนแล้วก็เกลี่ยเลย การใช้ลิปมาทาตาเนี่ยนะคะมิวว่าเป็นการทาเหมือนรองพื้นสีตาทุกคนแต่ว่าสีที่ได้ก็จะมีความติดทนนะคะ แล้วก็สีก็จะเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทำทีละข้างทุกคนอย่างที่บอกเกลี่ยไปเลยนะคะ ใครไม่พอใจก็เติมได้เพิ่มเอานะคะ ข้างล่างมิจะไล่จากเข้มไปอ่อนนะทุกคน ก็คือเข้มจากตรงขอบตาเนี่ยแล้วก็ไล่ไปอ่อนข้างบนนั่นเองนะ จะใช้ไม่เยอะนะคะอายแชโดว์เพราะว่าสวยนะทุกคน โอ้ my god สวยมาก จะได้โชว์สีลิปของเราด้วยนั่นเองนะ นี่ก็ลบขอบให้มันดูเบลอๆนะ มันจะยากกว่าเนื้อครีมนิดนึงเพราะว่าเนื้อลิปบางตัวก็แห้งไวแห้งช้าต่างกันนะทุกคน พยายามดูให้มันแบบสีเท่ากัน แล้วก็ความฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยเท่ากันนั่นเองนะคะ ล่างด้วยดีกว่า นี่ทาไปเลย คือใช้สันของนิ้วชี้เนี่ยทุกคนค่อยๆแบบปาดๆอะไรเงี้ยมันจะง่ายกว่าการทาแบบตรงด้านหน้านะคะ ใช้สันมันจะง่ายกว่านั่นเองนะ จะเพิ่มวิงที่หัวตานะคะ ด้วยอายแชโดว์ของ Sivanna Color สีเดิมนะทุกคนเป็นสี อันนี้นั่นเองนะทุกคนออกนูดๆ ผมทองนิดนึงแต่เนื้อ glitter เขาจะใหญ่กว่าเนื้อ shimmer นั่นเองนะคะเอามาทาที่หัวตา โดยใช้นิ้วก้อยนั่นเองนะคะ มันจะได้ดูมีมิติขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะลบขอบอายแชโดว์ส่วนเกินนิดนึงนะคะ ด้วยแป้งฝุ่นนะทุกคนมันก็จะใช้เป็นของอเมล่านั่นเองนะคะ ทุกคนอันเดิมเลยนะที่มิชอบมาเซ็ตรองพื้นนั่นเองนะเดี๋ยวมิจะก็เคาะมาสักสองสามทีนะคะ แล้วก็ ใช้พู่กันที่เป็นหัวพุ่มๆอย่างเงี้ยเอามาป้ายๆนะคะทุกคน เพื่อเกลี่ยให้เขาแบบดูสีที่มันเกินๆอย่างเงี้ยลบไปนิดนึงนะคะลุควันนี้นะคะมิจะเขียนอายไลเนอร์แบบเมจิกนั่นเองนะคะ ทุกคนใช้เป็นของอะไรก็ได้นะ แต่มิชอบใช้เป็นของมิซาเน่นั่นเองนะทุกคนเป็นสีมอคค่านะคะ พู่กันพู่กันก็จะเป็นแบบหัวฟองน้ำนะทุกคนค่อยๆเขียนแบบลากยาวๆออกมาแบบนิดนึงนะหรือจะไม่นิดก็ได้นะเดี๋ยวดูแล้วกันนะว่าจะนิดไหม ค่อยๆลากเป็นเส้นสั้นๆก่อนนะ อ่านี่ทุกคน แล้วก็ค่อยๆลากหางออกมานั่นเองนะคะ เพิ่มความฟุ้งให้ขอบตานะคะ ด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ โดยใช้คู่กับแปรงที่เป็นแบนๆแบบนี้นั่นเองนะทุกคน เอามาเบลอข้างบนนิดนึงนะคะ นี่มันจะได้ดูแบบมีความไล่จากเข้มไปอ่อนอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ขั้นตอนของการทาปากกันบ้างแล้วนะทุกคนมิวก็จะใช้สีเดิมนะทุกคนเบอร์หนึ่งสามห้าทาไปให้ทั่วก่อนนะคะแต่ว่าทาแบบไม่ต้องเต็มปากนะคะทุกคน ไปก่อนใช่ไหม แล้วก็เอาแปรงมาเกลี่ยหรือว่าใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้นะคะแต่ช่วงนี้ฉันชอบใช้แปรง อืม นี่นะคะคือถ้าทาเบลอๆมันจะออกเป็นสีส้มอิฐแบบ ไม่ได้เข้มมากนั่นเองนะคะทุกคนเขาเขาก็จะเบลอๆไม่ได้คมมากนะแต่ว่าเดี๋ยวมิวจะทาไปอีกชั้นหนึ่งนะคะที่ด้านในปากนะอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างมากนะเพราะว่า สีเขาค่อนข้างเข้มนะคะ อืม ให้มันไล่จากเข้มไปอ่อนนั่นเองนะทุกคนถ้าแบบถ้ามองผ่านๆอาจจะสีสีเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าขอบปากเขาจะดูฟุ้งนั่นเองนะคะเราไปดู finish look กันค่ะ และนี่ก็คือ finish look ของลุคนี้นั่นเองนะคะที่เอาสีลิปนะคะของ Super Stay Matte Ink เบอร์หนึ่งสามห้านะคะมาแต่งในลุคนี้นั่นเองนะคะเออนะก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะคือจะบอกว่ามันอยู่ที่ความเข้มอ่อนการลงนั่นเองนะทุกคนก็แนะนำว่าถ้าใช้ลิปแมทอันนี้นะก็แนะนำให้ทีละข้างแล้วกันเหมือนที่เราลงตาตะกี้จะได้เกลี่ยแบบไม่ต้องเป็นปื้นนะคนแต่โดยรวมคือ สวยนะคะทุกคนแล้วก็เหมาะกับทุกสีผิวด้วยนะคะขึ้นอยู่ความหนักเบาของแต่ละคนที่จะลงนะคะทุกคนอย่างเช่นอันเนี้ยก็คือเห็นไหมลงแล้วลงตาฟุ้งนี่ก็คือสวยเลยนั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญติดทนด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะคะรุ่น Free Fire นะคะทุกคนจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับรุ่น Free Fire ทุกคนเขาเป็นแพ็กเกจของรุ่น Free Fire นั่นเองถ้าใครมีความชอบเล่น Free Fire ตัวละครใน Free Fire อะไรอย่างเงี้ยก็ไปซื้อตามกันได้เลยนะคะทุกคนเขามีอยู่อีกหลายตัวมากๆเลยนะคะแล้วก็มีอยู่หลายโทนด้วยไม่ว่าจะเป็นโทนชมพูโทนแดงโทนส้มแบบนี้นะแล้วก็โทนน้ำตาลนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะแล้วสำหรับสีหนึ่งสามห้านะคะใส่ของมีก็จะเป็นสีออกโทนส้มอิฐนะทุกคนทาเข้มก็ได้ทาอ่อนก็คือสวยข้อดีของเขานะคะที่ใช้ทาลิปสติกแท่งเดียวแต่งทั้งตาแก้มปากนะคะคือจะมีความรวดเร็วนะคะง่ายด้วยสวยด้วยแล้วทั้งหน้าก็จะออกมาเป็นโทนเดียวกันด้วยนั่นเองนะทุกคนเพิ่มความสว่างที่หัวตาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ตาดูตื่นขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนนอกนั้นก็แบบแทบจะไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนั่นเองนะคะอีกลุคหนึ่งที่เอาไปแต่งตามกันได้แล้วคือไม่ยากเลยนั่นเองนะคะอยู่ที่เราเกลี่ยให้อ่ะมันเนียนไปกับผิวนั่นเองนะทุกคนก็ฝากไว้สำหรับลุคนี้นะคะก็ไปแต่งตามกันได้ทุกคนไม่ยากเลยนะคะก็มาแต่งตามให้ดูประมาณนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน Milk Merrygirl ครับแหละบ๊ายบาย ลองแต่งกันดูทุกคนสวยมากติดทนด้วย